สวัสดีจ้าพี่น้องมาพ้อกันกับสาวกาฬสินธุ์อีกแล้วจ้าในครัวที่เก่าที่เดิมของเรานะคะ มื้อนี้ พาพี่น้องเฮ็ดกับข้าวอีกแล้วจ้ามาเบิ่งว่า สาวกาฬสินธุ์สิพาพี่น้องเฮ็ดอีหยังกินเนาะจ้าเนาะ นี่จ้า ครัวลูกทุ่งอีกแล้วเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็ได้อยู่กันแบบทำแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลยเด้อจ้าเด้อ มาจ้านี่ น้ำยานางใส่ไปจ้าเป็นกระป๋องอีกตามเคยพี่น้องอยู่เมืองนอกเมืองหน้าหาเป็นใบก็ลำบากแน่จ้ามีดอกคันแต่ต้องไปพุ่นจ้าไปหาซื้อตามร้านจีนร้านไทยเนาะจ้าเนาะ อันนี้สาวกาฬสินธุ์ได้มาจากร้านแขกแถวบ้านจ้าเป็นกระป๋องมาจ้าสะดวกดีสะดวกในการใช้งานเอาเอาง่าย เอาลืมติดเตา จ้า อันนี้พริกกับตะไคร้เนาะจ้าเนาะที่สาวกาฬสินธุ์ตำไปเมื่อกี้จ้ามาจ้าลงครกโอ้ยลงครกว่าซั่นลงหม้อ หมวดหนึ่งข้าวก็ได้พี่น้องนี่หนึ่งข้าวเหนียวจ้าพาพี่น้องกินข้าวเหนียวกันเนาะจ้ามื้อนี้เนาะ เมนูสิเฮ็ดมื้อนี้พี่น้องแกงขี้เหล็กหรือว่าแกงอันดอกเอ้ยแกงใบฟันสิงโตแล้วพี่น้องจ้าที่สาวกาฬสินธุ์ไปเก็บมาเนาะจ้าเนาะแล้วนี่จ้า หนึ่งข้าวเหนียวนี่ กำลังฮ้อน บ่แกงหลายพี่น้องจ้านี่ เห็นนั่นนี่แกงแค่นี้พ่อนี่เห็นบ่นี่ ต้มแล้วนี่อันนี้หนังหมูกับต้มแล้วคือกันจ้าแกงใส่หนังหมูเนาะจ้ากินผู้เดียวพี่น้องจ้าเฮ็ดน้อยๆพ่อจ้าเฮ็ดหลายมันบ่เบิดตัวพี่น้องนี่จ้าเดี๋ยวจังมาเบิ่งว่า หน้าตาสิออกมาแบบใดพี่น้องจ้านี่มาแกงให้เบิ่งแล้วเด้อที่ไปเก็บมามื้อนั้นเด้อ ใส่หอมใส่อัน อิหยังล่ะ บักแข้งหรือบักเขือพวงล่ะจ้าแล้วกระทะนี่นี่ตั้งไว้นี่เฮ็ดหยังนี่สิทอดปลารสพี่น้อง สิทอดปลารสสู้กินมื้อนี้เนาะ ตากแล้วก็สิมาทอดเด้อมื้อนี้เด้อ เดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์เอาจานมาไว้จะใส่ปลารสก่อนพี่น้อง โอ้ยจานอิหยังคือตาหักก็เจาะดีเด้อ ทอดปลารส อ่อนไปนี่ อยู่กับครัวของสาวกาฬสินธุ์พี่น้องครัวลูกทุ่ง โอ้เรียบร้อย บ่ทอดหลายเด้กินผู้เดียวไม่ผู้ใดมากินน้ำ แจ่วเดี๋ยวแจ่วใส่ละพี่น้องบาดนี้ เดี๋ยวไปหาเอาข้างหน้าแจ่ว จ้าปลารสเฮาที่เห็นสาวกาฬสินธุ์พาพี่น้องเฮ็ดแล้วก็ตากมื้อนั้นละจ้านี่ นี่จ้าเนาะ ทอดก่อนจ้า สาวกาฬสินธุ์ก็คือเก่าพี่น้องตามเคยจ้ะบ่มีสูตรเด้อง่ายๆเลยจ้ะอิหยังก็เฮ็ดไปมีหยังก็ใส่ๆไปพี่น้องจ้าเฮาเฮ็ดกินเองเนาะจ้าเนาะเอาที่ถูกปากเจ้าของละจ้าในการเฮ็ดกับข้าวพี่น้องมักรสใดก็ใส่ไปโลดจ้าเฮ็ดไปเลยเฮาเฮ็ดกินของเฮาเองเนาะจ้าเนาะร้อนไปหมอสาวกาฬสินธุ์นี่เอาละจ้าพี่น้องเดี๋ยวจังกลับมาเบิ่งกันเทื่อนึงแล้วจ้าเนาะตอนที่ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้านี่จ้าสาวกาฬสินธุ์ก็มาเฮ็ดให้เบิ่งแล้วเด้อสำหรับแกงอันฟันสิงโตโอ้สิแม่นแล้วล่ะยอดใบฟันสิงโตเนาะจ้าเนาะนี่เด้อมาแกงให้เบิ่งมื้อนี้แล้วสาวกาฬสินธุ์นำไปต้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะกลับมาแกงพี่น้องจ้านะจ้าจังมาเบิ่งกันตอนที่ว่าเฮาเฮ็ดกับข้าวแล้วแล้วเนาะจ้าเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานั่นเองจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวจังกลับมาเบิ่งกันจ้าเบิ่งพี่น้องเดือดแล้วจ้านี่แกงขี้เหล็กเฮาสาวกาฬสินธุ์แอบซิมแล้วเมื่อกี้พี่น้องจ้าอยากจะบอกว่าทั้งกลิ่นทั้งรสชาติว่ามันผักขี้เหล็กบ้านเฮาคักๆพี่น้องใครที่ยังบ่เคยลองเนาะจ้ะเนาะคนที่อยู่ยุโรปเด้อใครที่ยังบ่เคยลองเนาะหามาลองเบิ่งจ้าแทนกันได้อีหลีพี่น้องแทนผักขี้เหล็กได้เลยจ้าเบิ่งกันถ้าพี่สาวกาฬสินธุ์หายไปใส่บุเคิงนึงนี่จ้าเดี๋ยวจะมากินนำกันพี่น้องจ้าเดี๋ยวรอข้าวเฮาก่อนจ้านี่ข้าวบ่ได้สุกเนาะนั่นนึ่งข้าวไว้อยู่เดี๋ยวรอข้าวสุกก่อนจ้าจะมากินนำสาวกาฬสินธุ์ได้อพี่น้องจ้าแล้วแล้วพี่น้องนี่จ้ากับข้าวสาวกาฬสินธุ์มื้อนี้นี่แกงขี้เหล็กใส่หนังหนังหมูเด้อพี่น้องสาวกาฬสินธุ์บ่มีหนังวัวจ้าใส่หนังหมูแทนเนาะจ้าเนาะนี่ก็ทอดปลารสจ้าทอดปลารสนี่จ้าข้าวเหนียวเฮาเนาะมื้อนี้เนาะพลาดแต่น้ำพริกนี่พี่น้องสาวกาฬสินธุ์บ่มีแจ่วง่ายๆเลยนี่แจ่วพริกป่นผู้ใดมีแจ่วแซ่บๆก็ส่งมาสู่สาวกาฬสินธุ์กินได้เด้อพี่น้องนี่จ้าก็ประมาณนี้เนาะนี่แกงแท้ๆแล้วเด้อนี่เด้ออันฟันสิงโตสาวกาฬสินธุ์มาแกงให้กินเรียบร้อยแล้วเด้อนี่พี่น้องนี่จ้ารสชาติบอกได้เลยว่าแซ่บเนาะจ้าสาวกาฬสินธุ์ซิมเบิ่งแล้วแล้วก็กลิ่นก็คือผักขี้เหล็กบ้านเฮาเลยพี่น้องจ้าทั้งกลิ่นทั้งรสเนาะคือผักขี้เหล็กเลยจ้าคนที่อยู่ยุโรปเนาะแต่อย่างที่สาวกาฬสินธุ์บอกก็หามาแกงเลยเด้อพี่น้องเด้อเอาละจ้านี่จ้าประมาณนี้แหละกับข้าวของสาวกาฬสินธุ์มื้อนี้เนาะจ้าเนาะจังได๋สาวกาฬสินธุ์ขอโตไปกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องจะมาพ้อกันใหม่มื้อหน้าจ้าสำหรับมื้อนี้จ้าไปก่อนเด้อพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า